สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันวิสาขบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน วันวิสาขบูชา
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ทุกๆปีเมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6เวียนมาถึง บรรดาชาวพุทธซึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้มุ่งมั่นละเว้นจากการทำความชั่วทุกสิ่งที่เป็นบาปอกุศล มุ่งมั่นตั้งใจทำแต่ความดี ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์เป็นบุญเป็นกุศลต่อตนเอง ต่างก็น้อมใจระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวเนื่องด้วยพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวคือเป็นวันประสูติวันตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน เหตุการณ์ทั้งสามวาระบังเกิดขึ้นตรงกันในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ซึ่งไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นผลแห่งการบำเพ็ญเพียรพระบารมีทั้ง30ทัศอย่างเต็มเปี่ยมและบริบูรณ์ยิ่งของพระพุทธองค์ สมควรที่ชาวพุทธจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม น้อมบูชาย้อนระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณของพระองค์ จะได้เกิดกำลังใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนที่ส่งมอบไว้เป็นมรดกทางปัญญา และเป็นแสงสว่างกลางดวงใจของมวลมนุษย์ เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธา สามารถดำรงตนให้อยู่เป็นสุขได้ในปัจจุบัน ละโลกแล้วก็ยังได้ไปเสวยทิพยสุขในสวงสวรรค์ และหากบุคคลใดสามารถปฏิบัติธรรมได้ครบถ้วนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทั้งศีลสมาธิปัญญา กระทั่งกิเลสร่อนหลุดออกจากใจได้หมดสิ้น บุคคลนั้นย่อมหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากวัฏสงสาร เข้าสู่อายตนะนิพพานตามพระพุทธองค์ และพระอรหันตสาวกทั้งหลายได้ โดยไม่จำกัดกาลหรือไม่ถูกบังคับด้วยเงื่อนไขเวลา คือเมื่อใดสามารถกำจัดกิเลสออกจากใจได้หมดสิ้น เมื่อนั้นหากละสังขาร ก็สามารถเข้าสู่อายตนะนิพพานได้ สวัสดีครับ